สวัสดีครับผมใหม่ RegentHome Car นะครับผมเป็นช่างซ่อมบำรุงประจำรีเจนครับผม เราได้รถมาใหม่หนึ่งคันครับเพิ่งได้มาเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมเป็น Pajero Sport จี ที ครับผมขับสี่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะบาดเจ็บตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูแผลแรกกันเลยนะครับผม ก็จะเป็นอันนี้ทั่วไปครับผมสะเก็ดหินเวลาเราวิ่งมันต้องมีอยู่นะครับคราบยางมะตอย อันนี้เดี๋ยวเราเก็บสีให้ใหม่หมดเลยครับ ตามนี้ครับผมมันก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยครับกระจังหน้าก็เดี๋ยวเราจะทำสีให้ครับตรงนี้ มีรอยสะเก็ดหินเราก็จะลามมาเรื่อยครับมาดูด้านขวานะครับผมด้านขวาก็จะมีไฟหน้าเดิมๆครับผม ไม่แตกไม่มีริ้วรอยอะไร ก็จะมีแต่คราบสะเก็ดหิน ดูซุ้มล้อครับส่วนล้อแม็กเนี่ยครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันจะมีรอยขูดฟุตบาทมานิดหน่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราปัดให้ใหม่หมดเลย เดี๋ยวเราทำออกมาดีๆเลยครับเนียนๆยางดีครับยางคันนี้ยางใหม่
ยางดีนะพี่
ปีสิบแปดครับผมคันนี้ยางใหม่ดอกยางแน่นๆ ก็จะมาดูครับนี่ครับ กระจกเมื่อวานเราเพิ่งเปลี่ยนกระจกมาครับผมกระจกมันมีรอยร้าวนิดนึงเราเลยเปลี่ยนให้เลย
Yesterday.
อันนี้เราก็จะเปลี่ยนกระจกนะครับผมเป็นกระจกยี่ห้อของ อะไรนะ เอ จี ซี ครับผม
เราจ่ายเองไหมพี่
อันนี้เราจ่ายเองครับไม่มีสปอนเซอร์ครับผมจ่ายเอง กระจกบานใหม่ก็จะอยู่ตรงนู้นครับผม ลองมาดูครับ
ให้ลูกค้าดูเลย
แหลมเลย
ยกให้ลูกค้าดูเลย
<laughs> ยกเลยเหรอยกเลยเหรอ
Two thousand years later.
อันนี้เพิ่งติดตั้งเสร็จเลยครับกระจก
สี
สีตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้นะครับมันจะมีคราบอะไรไม่รู้ตรงนี้หน่อยหนึ่ง เราจะดูหูกระจกตรงนี้เดี๋ยวเราจะขัดให้เนียนๆเลยครับ กระจกตรงนี้ไฟเลี้ยวไม่แตก ก็จะมาดูตรงประตู ก็จะมีริ้วรอยตรงนี้เดี๋ยวเราจะปั่นให้ใหม่ให้ใหม่หมดเลย
ชุดแต่งอะพี่
ชุดแต่งอะครับผมเดี๋ยวชุดแต่งเนี่ยครับตรงนี้มันโล้นๆเห็นไหมครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีเบ้ามือจับให้ ตรงนี้เห็นไหมครับมันโล้นๆเดี๋ยวเราจะมีเวนอากาศติดให้ครับตรงนี้แถมให้ฟรีนะครับผมเราติดให้ฟรีไม่บวกเงินเพิ่มเราก็จะมาดูขอบประตูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเก็บให้ใหม่หมดเลยครับ ตรงซุ้มล้อหลังบางโคนหลังก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อย เห็นไหมมีริ้วรอยนิดหน่อย โอเคแล้วก็มาดูด้านหลังต่อเลยครับผม ตรงนี้ก็จะมีริ้วรอย เห็นไหมครับ มีริ้วรอยเดี๋ยวเราทำให้ตรงนี้ ฝานี่เป็นฝาฝาเดิมเลยนะครับผมรถไม่เคยชนมานะครับคันนี้ เห็นไหมครับสังเกตจากตรงนี้ดูครับ เดิมๆจากโรงงานเลยครับซีลมันเห็นไหมครับ
ไม่มีชนท้าย
ใช่ไม่มีชนท้ายดูหัวน็อตหัวน็อตนี่ไม่เคยถอด น็อตนี่เดิมๆไม่เคยถอด สีจากโรงงานเลยครับคันนี้ ไม่เคยถอดเอ่อ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับนี่ตรงนี้ฝาน้ำมัน ไม่มีเดี๋ยวเราติดชุดแต่งให้เพิ่ม เราไม่บวกตังค์เพิ่มแต่เราติดให้ ตรงนี้มีลักยิ้มเดี๋ยวเราให้ช่างเรามีช่างประจำอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวให้เขาดันออกให้นิดนึง ตรงนี้ตามขอบประตูเหมือนเดิมเราก็จะเก็บให้ริ้วรอยนิดหน่อย ไม่มีอะไรขอบยางโอเค รถคันนี้ครับผมมันไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะให้ดู เเห็นไหมครับ อันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ครับรถที่มันมีการชนมารอยพวกนี้มันจะไม่มีเลยครับเม็ดอาร์คจากโรงงานมันจะหายไปเลย
เพราะอะไรพี่ถึงไง
เพราะว่าเขาจะโป๊สีอะไรเงี้ยเคาะนู่นเคาะนี่แล้วมันจะหายไปเลย ช่างสีเขาทำอ่ะนะ โอเค ผมนี่เปลี่ยนไม่ต้องห่วง
ดูภายในดีกว่า
อ่ะดูภายใน ภายในก็จะมีอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเบาะเป็นรอยย่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทำให้ครับผม
สี่บอกเลยไหม
สี่เบาะเลยเดี๋ยวเราทำเก็บให้หมดเลย ทั้งสี่เบาะ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ เนี่ยครับผม สภาพก็เป็นอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมีรอยย่นเดี๋ยวเราทำให้รอยย่น <coughs> ครับผม เห็นไหมครับรอยนี้เขาไปเบียดมานะครับเจ้าของเก่า เหมือนกับว่าเขาไป ลูดอะไรมาไม่รู้แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราทำให้นิดหน่อยไม่ชนหนักก็โอเคครับ ชุดแต่ง เห็นไหมครับตรงนี้หลังจากที่เราเก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีชุดแต่งเพิ่มให้ มันจะมีคำว่าปาเจโร่สปอร์ตอยู่ตรงนี้หน้าฝากระโปรง เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับผมเป็นไง
ห้องเครื่องได้ล้างแล้วเหรอพี่
ห้องเครื่องนี่เราเดิมๆเลยครับผมยังไม่ได้ล้างเลยครับผมเดิมๆเลย รถเพิ่งเพิ่งได้มาครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับหลังจากติดกระจกไปแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดิมๆเลยครับผม อ่ะดูนี่ฝากระโปรงหน้านี่ก็เดิมๆเห็นไหมครับ นี่ครับซีลเดิมๆยังอยู่เลยครับจากโรงงาน เดิมๆสวยคันนี้ครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา แปดแปดห้าครับผม คันนี้เดี๋ยวเราจะฟรีชุดแต่งให้รอบคันเลยนะครับผมไม่บวกเพิ่มครับผมย้ำว่าไม่บวกเพิ่มนะครับผมฟรีครับ โอเคครับผม ก่อนจากกันวันนี้ไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ได้ปะ